รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
สวัสดีปีใหม่ค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับดิฉันสุปยาเพชรโชติการ ในรายการธรรมะดีๆ ที่จะมาสร้างสุขภาวะให้กับชีวิตค่ะ มาต้อนรับเช้าวันใหม่ที่สดใส ด้วยการรับฟังธรรมเทศนาดีๆ ในวันขึ้นปีใหม่ จากพระเทพวิมลยาน เจ้าคุณถาวรจิตถาวโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามราชวรวิหารค่ะ
แต่เช้าปีใหม่หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักไกลเศร้าจร
ต่างตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่น กมลด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรีด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี
นัตติเมสารนังอัญญัง บุตโธเมธัมโมเมสังโฆเม สารนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏเทยังสัตถุสาสเน บุตธังเมวัตนมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทะ สัพเบปิอันตรายาเม มะเอสุงตัสสะเตยสา ถือเป็นความตั้งใจของเวลาที่ผ่านไป แห่งเราทั้งหลาย ผู้ชมและผู้ฟังรายการทีวีวิทยุอย่างต่อเนื่อง ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต ทีวี สองสี่เก้าห้า ดอท คอม เป็นความจงใจตั้งใจที่จะปรารภต่อธรรมปฏิบัติแห่งเราทุกคน ผู้เดินทางมาถึงตรงนี้ ก็เป็นทางที่ค่อนปี และจะเข้าสู่คำวาระโอกาสปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นความดีงามของเราทุกท่านทุกคน จึงมีความเข้าใจว่า เรานั้นต้องมีที่พึ่ง ผ่านมาก็มามีที่พึ่ง และจะต้องผ่านไปก็ต้องมีที่พึ่ง ที่พึ่งของพวกเรานั้นมีจุดเด่นตรงที่ เรามีพระธรรมคำสั่งสอน ที่พระเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ให้หมู่เราได้น้อมมาสู่การปฏิบัติ ด้วยหลักการแห่งความดีงามของเราทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นส่วนทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น ไม่ว่าจะเป็นส่วนการทำบุญตักบาตร ไม่ว่าจะเป็นส่วนรับศีลห้ารับศีลแปด ไม่ว่าจะเป็นส่วนการถวายสังฆทาน งานเป็นที่สุดของที่สุดคือฟังธรรมนั่งสมาธิ เป็นจิตกุศลที่ศาลาพระราชทา ก็ดูดีคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย ไม่มีวันหยุดไม่มีเวลา เสริมให้พิเศษอาทิตย์ที่หนึ่งและที่สามของเดือน กราบราธนาพระเถรานุเถระมาแสดงธรรมที่ศาลาพระราชทา เติมอีกนิดทุกวันอังคารต้นเดือน กราบราธนานิมนต์คณะสงฆ์ เก้ารูปมาเจริญพุทธมนต์ฉันเพล อังคารต้นเดือนของทุกเดือน เพื่อความเข้าใจแห่งการใช้ชีวิตร่วมกัน ในรอบวันต้องมีผลงานชัดเจน ในรอบสัปดาห์ต้องมีผลงานชัดเจน รอบปีทั้งปีต้องมีความดีนำเสนอต่อเนื่องไม่หยุด ผ่านสื่อที่ว่ามาแล้ว เป็นแนวทางแห่งความดีงามร่วมกัน ตั้งแต่ต้นสาย ผู้ดูแลเบื้องต้น จุดประกายเบื้องต้น การบันทึกถ่ายทำ เป็นที่สุดผู้นำไปเสนอ และทีวีวิทยุอินเทอร์เน็ตเปิดโอกาสต่อ ก็ก่อเกิดแห่งความเป็นบุญกุศลต่อเนื่องกันไว้ ในเวลาที่ผ่านไป ถือว่า สามร้อยหกสิบห้า วัน เป็นความผูกพันด้วยสื่ออย่างต่อเนื่อง หวังเพื่อการได้ยินได้ฟัง จะเป็นส่วนหนึ่งของการเติมเสริมความดีงามซึ่งกันและกัน สุสู้สังลปเตปัญญัง ตั้งใจฟังย่อมก่อเกิดปัญญา ตามแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติของเราทุกหมู่เหล่า เรายังถือแนวทางเดิมเป็นกิจกรรมเดิมๆหนึ่งนั้นก็คือดูลมหายใจเข้าออกแห่งตนของตน หายใจเข้ารู้ชัด หายใจออกรู้ชัด หายใจเบารู้ชัด หายใจแรงรู้ชัด หายใจสั้นหายใจยาวหายใจหยาบหายใจละเอียดก็รู้ได้เข้าใจชัดเป็นเช่นเดียวกัน เป็นทางเดินแห่งสัมมาปฏิบัติ ซึ่งก็ปฏิบัติต่อเนื่องกันมา ในรอบ สี่สิบหก ปี ก็ยังอยู่ดีคงเส้นคงวา เป็นที่สุดของที่สุดก็ยังต้องเดินทางอย่างนี้ต่อเนื่องกันไป อย่างไม่ลดละความจงใจและจริงใจ เชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกหมู่เหล่าคงได้ปฏิบัติไม่ต่างกันนัก เป้าหมายก็เพื่อรู้ยิ่ง เป้าหมายก็เพื่อรู้จริง เป้าหมายก็เพื่อรู้แจ้ง เป็นที่สุดแล้วเป็นจุดเด่นจุดขาย เป็นที่สุดกามฉันทะก็ลดน้อยถอยลง การพยาบาทอาฆาตเบียดเบียนก็ลดน้อยถอยลง กามฉันทะพยาบาททินมินทะ อุทธัจจะกุกุจจาวิกิกิจฉา ศีลปตปรมาสก็จะลดละเลิกลงไปได้ตามขั้นตามตอน เป็นที่สุดของที่สุดแห่งการเดินทางของเราทุกวัน เรามีความจงใจตั้งใจ ว่าจะยึดเอาหลักพระธรรมคำสั่งสอน อันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว มาสู่แนวทางของการเดินของชีวิต ว่าชีวิตของเราต้องเดินด้วยหลักธรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าธัมโมหเวรคติธรรมจารี ธรรมอะไรย่อมรักษาบุคคลที่ปฏิบัติธรรม เมื่อเราน้อมธรรมะคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว มาสู่แนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติ อย่างนี้ทุกทุกวัน ในรอบวันก็ต้องมีหลักประกัน บนสัจจะ บนความขยัน บนความอดทน นี่เป็นธรรมที่ครองใจและครองตน เป็นที่สุดก็ครองใจคนจงได้ บนพื้นฐานแห่งธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกหมู่เหล่า ซึ่งก็ปฏิบัติอยู่ปฏิบัติได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย เบื้องต้นอย่างไรท่ามกลางที่สุดก็อย่างนั้น เพราะสายทางแห่งสัมมาปฏิบัติ ทำได้ทุกกิริยาบถ ไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน ทุกกิริยาบถนั้นๆเราก็ปฏิบัติได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่มีเก่าไม่มีใหม่ก็ยังอยู่คงเส้นคงวา รู้แต่ว่ามีกลางวันและมีกลางคืน เราก็ต้องตื่นขึ้นมารับผิดชอบตามหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้ ว่าภาระพันธะหน้าที่ของเราถูกกำหนดกันไว้อย่างไร ถูกสมมุติกันอย่างไร เราก็เดินตามภาระพันธะแห่งความสมมุตินั้นๆบนขอบเขตที่ดีงามและเหมาะสม บนจุดนัดพบของเราทุกคน เชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกหมู่เหล่าได้ประกบได้บรรจบความดีงามให้ต่อเนื่องอย่างนี้เสมอไป และยังต้องอยู่อย่างนี้ต่อเนื่องกันไว้ เป็นหลักธรรมของใจ ใช้ธรรมะให้มากๆทุกๆวัน ตื่นขึ้นมาก็น้อมรับธรรมะคำสั่งสอน ที่พระเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ว่าหนึ่งนั้นเราต้องมีคำว่ามีน้ำใจเสียสละ สองนั้นเราต้องมีคำว่ามีน้ำใจเป็นที่สุดของที่สุดต่อชีวิตจะหาไม่ ถ้าส่วนรวมดีขึ้นเราก็ต้องตั้งใจกัน ในรอบวันในรอบสัปดาห์ในรอบเดือนในรอบปี เรามีชีวิตชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อจะยกระดับฐานะแห่งตนของตนให้สูงขึ้น ยอมสละส่วนน้อยเพื่อส่วนใหญ่ ต่อชีวิตจะหาไม่ เราก็สละได้เพื่อส่วนรวมให้ดีขึ้น บนทางเดินที่พระเจ้าฝากไว้ ว่าจงอยู่เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ จงอยู่เพื่อการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน จงอยู่เพื่อความสุขร่วมกันในสังคม ตามพุทธประสงค์ที่ชัดเจนว่า อัตถายะหิตายะสุขายะ โลกานุกัมปายะ เพราะโลกแห่งความจริงว่าเราไม่ได้อยู่นิ่งคนเดียว เรามีส่วนเกี่ยวข้องผูกพัน ว่าโดยส่วนแล้ว ไม้จิ้มฟันยันเรือรบมีผลกระทบต่อเนื่องกับเราในโลกแห่งความจริง เราทั้งหลายจึงต้องมาเตือนมาบอกกันว่า เราอย่าชะล่าใจ แม้จะผ่านไปสามร้อยหกสิบห้าวัน และยังต้องมาอีกสามร้อยหกสิบห้าวันเช่นเคย เราเพิ่งบอกว่าตื่นเช้ามา เราต้องทำอะไรให้มีหลักประกัน หกโมงเช้าถึงสี่โมงเช้า ต้องให้มีงานมีการเป็นเครื่องอยู่อย่างต่อเนื่องกันไว้ สี่โมงเช้าถึงบ่ายสองโมง เราต้องมีหลักประกันของการเดินทางแห่งตนของตน บ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็น เราก็ตรวจตาวาวาระต้องมีกิจกรรมเกิดขึ้น หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม สี่ทุ่มถึงตีสอง ตีสองถึงหกโมงเช้า ในรอบหกชั่วโมง เราต้องมีหลักประกัน ในรอบสิบสองชั่วโมงเราต้องมีเดิมพันคือความตั้งใจ ว่าเราจะต้องทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน บอกแล้วว่าเราไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เราก็บอกกับตัวเองว่า ทุกวันต้องเป็นวันที่มีความหมายสำหรับการอยู่ของเรา เราจะต้องทำเพื่อความดีงามให้ปรากฏ ดังที่เราเข้าใจ อะไรที่ช่วยได้ ขอให้มีส่วนได้ช่วย อย่านิ่งดูดายอย่าเอาหูไปนาอย่าเอาตาไปไล่ ที่ไหนเมื่อไหร่ขอให้มีโอกาสได้เป็นคนช่วย เพราะเรารู้ว่าการช่วยเขา ก็ถ้าเรา มีความดีงามปรากฏในใจเรา ถ้าเราช่วยเขาที่สุดเขาก็ช่วยเรา เราก็จงอยู่ตรงนั้น ว่าโดยวันก็ต้องมีจิตกุศล มีใจเป็นธรรมต่อการอยู่ร่วมกันในสังคม เป็นสังคมแห่งความดีงามแห่งการอยู่ อย่างรู้และรับผิดชอบต่อเนื่องกันไว้ ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด เหนือใต้ตะวันออกอีสานและส่วนกลาง เราจงเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้นๆเราจงเป็นส่วนหนึ่งแห่งความดีงามนั้นๆเราจงอยู่เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพราะทุกส่วนเป็นเรื่องที่เราต้องอยู่อย่างนี้ ว่าส่วนหนึ่งมีกินประจำวัน ส่วนสองถ้าเกินก็เก็บไว้ ส่วนสามก็ต้องดูแลสังคม ส่วนสี่เป็นเรื่องการบุญการกุศล เราก็แบ่งเวลาแบ่งโอกาสแบ่งกำลังทรัพย์แบ่งกำลังนั้นๆให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐาน เป็นงานเป็นการของเราทุกทุกวัน พึงจงใจตั้งใจกันไว้ ว่าสามร้อยหกสิบห้าวัน ที่เราต้องผ่านไป และที่จะต้องมาอีกอย่างนี้ต่อเนื่อง เป็นลักษณะที่เด่น มีกลางวันและก็มีกลางคืน มีมืดแล้วก็มีสว่าง เราก็บอกว่าเส้นทางเดียวกัน ไม่มีพิเศษบุคคลนะ มีลักษณะเหมือนกันทุกคน ไม่ว่าเป็นพระเป็นเณรเป็นเถรเป็นชีเป็นบุรุษสตรี มีลักษณะที่โดดเด่นเป็นเช่นเดียวกัน เหมือนกับบอกว่า ร่างกายนี้เป็นรังของโรค ร่างกายนี้เป็นของผุพัง ร่างกายนี้บอกก็ไม่ได้ห้ามก็ไม่ฟัง มีลักษณะเป็นธรรมชาติโดยธรรมะคือของจริง คำว่าเกิดขึ้น คำว่าตั้งอยู่ คำว่าแปรปรวน คำว่าเปลี่ยนแปลง จึงมีอยู่กับทุกรูปทุกนาม จะสนไม่สน จะจงใจตั้งใจไม่รับผิดชอบ สิ่งนั้นย่อมต่อเนื่องกับเราทุกคน ขอให้หมู่คณะจงเตือนตนสอนตนว่าอย่าประมาทนะ กับเวลาที่เหลืออยู่เท่ากัน จงใช้เวลานั้นให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุด อะไรที่ส่วนใหญ่ดีขึ้น อะไรที่ส่วนรวมดีขึ้น นั่นเป็นเป้าที่เราต้องตั้งกันไว้ ถ้ามนุษย์อย่างเราไปเล็งเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นเรื่องจำเป็น นั่นคือระดับฐานะของใจที่มีภูมิธรรมภูมิปัญญา ว่าเราต้องมองภาพรวมว่าประโยชน์ส่วนใหญ่ดีแล้ว เราถึงค่อยจะดีตามไป ดังถนนหนทางที่เราต้องไปมาหาสู่ เราก็อาศัยการเสียสละภาษี ให้มีส่วนดูแลรับผิดชอบต่อเนื่องกันไว้ เราถึงได้รับความสะดวกและดีขึ้น เพราะเราเป็นคนมีพื้นฐานเสียสละต่อสังคมอย่างไม่หยุดไม่หย่อน ถือว่าเป็นความดีร่วมกัน ต่างคนต่างก็มีคำว่าเสียภาษี ต่างคนต่างก็จะมีความดีในตนของตน เพราะเราเป็นผู้มีคำว่าเสียสละเป็นพื้นฐานของใจ เมื่อเราเสียสละได้แล้ว ทุกอย่างก็จะดีขึ้นหน้ามือเป็นหลังมือ ยิ่งเรามาเสียสละ ตัวโลภ ตัวโกรธตัวหลงออกจากจิตจากใจ เราจะได้อะไรดีๆมากขึ้นหน้ามือเป็นหลังมือ เป็นที่สุดแล้วถ้าเราเสียสละ ราคะโทสะโมหะได้แล้ว เรายิ่งเป็นยอดแห่งความดีงามของการเกิดเป็นคน เชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังปฏิบัติอยู่ปฏิบัติดีปฏิบัติได้ และปฏิบัติถึงต่อเนื่องกันไว้ บนทางเดินเดียวกัน บนความผูกพันเดียวกัน ว่าเราจะต้องอยู่แบบนี้เพื่ออย่างนี้โดยอย่างนี้ อีกสามร้อยหกสิบห้าวัน และเราก็จะอยู่จากนี้ต่อเนื่องกันไป ทั้งกลางวันและกลางคืนเราก็ตื่นขึ้นมาดูแลรับผิดชอบโดยภาระโดยฐานะแห่งวิสัยโลกสมมุติเราก็ต้องดูตามกฎกติการะเบียบที่ผูกบังคับไว้ เพราะมนุษย์อย่างเราต้องมีกฎมีเกณฑ์ต้องมีประเพณีปฏิบัติต้องมีระเบียบปฏิบัติถ้าเราไม่มีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบปฏิบัติ ความยุ่งเหยิงยุ่งยากมันก็จะตามไปหมด เส้นทางของชีวิตมีลักษณะเป็นอย่างเดียวกัน เกิดแล้วก็แก่ เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงที่ยังอยู่เป็นที่สุดเราก็ต้องจากกัน ดังนั้นความผูกพันจึงตีกรอบต้องใส่กรอบให้ชัดเจนในการใช้ชีวิตว่ารอบวันต้องมีหลักประกัน รอบสัปดาห์ต้องมีหลักประกัน เดือนทั้งเดือนต้องมีหลักประกันต่อให้ปีทั้งปีต้องมีหลักประกัน เดิมพันด้วยบุญญาบารมี เดิมพันด้วยกุศลในความดี ดังที่เราทุกคนเข้าใจ ว่าการกระทำของเรานี้นั้นเป็นการกระทำที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ เป็นไปเพื่อการเกื้อกูลกัน เป็นไปเพื่อความสุขร่วมกันในสังคม นั่นเป็นจุดเด่นของความดีงามแห่งเราแต่ละวัน เชื่อว่าสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่รับชมรับฟังรายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ คงได้สัมผัสสัมพันธ์เป็นอย่างเดียวกัน บนจุดนัดพบแห่งความไม่ประมาทของเราแต่ละวัน เตือนตนสอนตนเราไว้ ว่าเราจะไม่ประมาทกับกิจการที่ต่อเนื่องกับเราทุกรูปแบบ ที่ใจสนใจเอาใจใส่ตรวจสอบและตรวจตาอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะพร้อมใช้งานใช้การ การเดินทางของเรานั้นมันไม่มีอะไรที่แน่นอน ที่บอกว่าแน่ๆมันก็จบมาแล้ว ที่บอกบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ มันก็จบไปผ่านแล้วหลายยุคหลายสมัย เราต้องทำใจกับความจริงเหล่านั้น ไม่ประมาทไว้ เพราะรู้ว่าเป็นสมบัติของสัตว์บกสัตว์น้ำ จะต้องรับและสัมผัสเป็นเช่นเดียวกัน ถ้าเราหัวใจไม่ตายด้าน เราก็ต้องบอกความจริงของชีวิต ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องไปอย่างเดียวกัน วันหนึ่งเราก็ต้องมีอย่างเดียวกัน ไม่วันนั้นก็วันนี้ไม่วันนี้ก็วันนั้น เรามีสิทธิ์เท่ากัน วันเดือนปีผ่านไป ความดีงามต้องตั้งใจไว้เสมอ บนความไม่ประมาทในการกระทำกิจกรรมทุกเรื่อง จึงตั้งใจกันว่า ต่อวันต้องมีงานเป็นชิ้นเป็นอัน ต่อสัปดาห์ต้องมีงานเป็นชิ้นเป็นอัน ต่อเดือนทั้งเดือนต้องมีผลงานที่ประจักษ์แก่ใจ ว่าเราอยู่ได้เพราะมีภาระมีหน้าที่ มีการงานที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่องกันไว้ จะทำให้ความเป็นอยู่ของเราดีขึ้น แม้เก่าจะไปใหม่ก็จะย่างเข้ามา อาศัยศรัทธาธรรม วิริยธรรมสติธรรมสมาธิธรรมและปัญญาธรรมเป็นองค์ประกอบหนุนนำให้การกระจายขยายธรรมะที่พระเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว บนแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติแห่งเราทุกคนเชื่อว่าสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ตื่นขึ้นมารับผิดชอบก็มาเตือนมาสอนตนของตนว่าเรามีอะไรเหลือไว้ ว่าเรามีอะไรเหลืออยู่ ว่าเรามีอะไรเหลือไว้ และมีอะไรเหลืออยู่ในความเป็นจริงของโลกมนุษย์ เราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อความสมบูรณ์แห่งกายกับใจ เราต้องทำทุกอย่างเพื่อความดีงามแห่งกายกับใจ เราไม่ลดละความดีงามเหล่านั้นเพราะเป็นมนุษย์เท่านั้นเป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดแล้ว ครั้นได้เป็นมนุษย์ก็จงตั้งใจและจริงใจ ที่จะทำทุกภาคส่วนต่อเนื่องกันไว้ ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นที่จะเดินทางยังมีจุดนัดพบ มีจุดที่สยบด้วยกติกาแห่งเราทั้งหลาย บนความดีงามของเราแต่ละคน เชื่อว่าพุทธาตาวินตเตทนังถ้าผู้ฟังมีความขยันแล้ว ย่อมหาทรัพย์ได้เสมอ บนพื้นฐานแห่งงานแห่งธรรมอุทานะสัมปทาจงมีความขยันเป็นเลิศ ก็เลยอนุอนุรักษณาสัมปทาจงตามรักษาอย่างต่อเนื่องเป็นเลิศ กัลยาณมิตรตาจงมีเพื่อนดีมิตรดีสายดีเป็นเลิศ สมานัตตา เราก็คงต้องทำอะไรคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย บนเป้าหมายของการเดินทางของเราทุกวันเชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง มีเป้าหมายมีจุดนัดพบเป็นที่แน่นอน และที่สุดจุดจบก็จะลงได้เป็นอย่างเดียวกัน เราเตรียมพร้อมเสมอ ว่าอยู่เราก็พร้อมถ้าต้องจากเราก็พร้อม ยิ่งรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมีอยู่ทุกวี่ทุกวันเกินคิดเกินคาดเกินนึกเกินฝัน อย่าชะล่าใจ อย่าเผลอตัวเผลอใจ จงทำใจต่อการเดินทางของเราทุกทุกวัน ว่าเราจะต้องทำอะไรมีหลักประกันหกโมงเช้าถึงสี่โมงเช้า สี่โมงเช้าถึงบ่ายสองโมง บ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็นหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม สี่ทุ่มถึงตีสองตีสองถึงหกโมงเช้าเราต้องมีหลักประกันของการเดินทางแห่งเราแต่ละวันเชื่อว่าสาธุชนคนดีทั้งหลาย มีภาระมีหน้าที่อันถูกกำหนดไว้ ว่าเรามีส่วนตัวและครอบครัวส่วนรวมอย่างไม่ขาดตอนและไม่แน่ใจว่าหมู่คณะยังต้องทำอย่างนี้ต่อเนื่องไม่หยุดเป็นที่สุดก็มีโอกาสออกมาบวชเนกขัมมะตามกำลังบารมีเวลาแห่งตนของตนเพื่อเสริมความดีงามให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐานเพื่อความสุขเพื่อความสำเร็จแห่งการเป็นอยู่ของเราแต่ละคนจึงตั้งใจเข้ามาบวชเนกขัมมะตามวาระตามฐานะที่เราควรได้บวชนี่คือหลักประกันของการเดินทางแห่งเราแต่ละวันจึงต้องประกาศอนุโมทนาสาธุการ ในความดีงามของทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วมกิจกรรมต่อเนื่องกันมา อนุโมทนาสาธุการโดยทั่วกัน
ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระเทพวิมลยานเจ้าคุณถาวรจิตถาวโรที่ได้บรรยายธรรมะที่ก่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตทำให้เรามีทั้งสติและก็มีความสุขในการดำเนินชีวิตค่ะถ้าหากท่านผู้ชมมีเวลาและมีความสะดวกก็แวะเวียนมาปฏิบัติธรรมกันที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารแห่งนี้นะคะมาทำบุญต้อนรับปีใหม่กันค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เราต้องชัยโย